วัสดีสบายดีจ้า มื้อนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้ก็ว่าบุญห่อข้าวประดับดินพี่น้องเอ้ย บ้านเจเอิ้นว่าแบบนี้ บ่ฮู้ว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องหรือภาคอีสานเขาเอิ้นกันว่าจั่งใดเนาะ เอิ้นว่าคือบ้านสาวเจวอยู่บ่เนาะ ก่อนอื่นที่เฮาสิเฮ็ดกะ เฮาสิมาก่อเอาใบตองกล้วยก่อนค่ะ ก่อเอาแล้วก็มาตากแห้งไว้ก่อนเนาะ มาตากแดดไว้จ้ะ เรียบร้อย อันนี้กำลังตัดออกเป็นอันนี้อยู่จ้ะ เหลือใบสุดท้ายแล้วพี่น้อง ตัดไปเฮ็ดข้าวต้มกันนะจ๊ะพี่น้อง เอาประมาณสี่ห้านั่นอันนี่แหละจ้ะ เฮาก็บ่ยากไปหาใบตองใส่ไก่เนาะ เพราะว่าเฮือนเฮาก็มีต้นกล้วยอยู่ มีใบกล้วยอยู่จ้ะ เฮ็ดข้าวต้มกันจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮามาข้าวเรียบร้อยเด้อจ้ะ อันนี้เฮามาข้าวใส่น้ำ น้ำข้าวก่ำหรือว่าน้ำสีผสมอาหารนั่นแหละจ้ะ นี่เฮาสิห่อใส่กล้วย แล้วก็มีหมากถั่วดำพร้อมพี่น้อง เฮาสิห่อใส่นี่ ผสมหมากถั่วดำพร้อม จะได้แซ่บๆ กำลังเริ่มห่อกันจ้ะพี่น้อง มา อันนี้เฮาสิเฮ็ดห่อข้าวใส่บุญ ห่อประดับดินเด้อพี่น้อง ประดับดิน บ้านสาวเจวเองจ้ะ มื้อแลงนี่แหละจ้ะ ก่อนอื่นเฮามาห่อข้าวต้มกับแม่เฮาก่อนจ้ะ ฉีกประมาณได้ง่าย <laughs> อยากจะสีกันได้
<laughs>
บ่ได้ห่อมาหลายปีเนาะ ก็สิลืมกันแน่เลย ตักข้าวใส่ก่อน โอ้ หมากถั่วบักหลายหนึ่งจ้ะ แม่ใส่ถั่วหลายหลาย เพิ่นว่ามันแซ่บ เพิ่นว่า แต่สาวเจวบ่มักกินถั่ว บ่มักกินถั่วดำเด้พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แม่เนาะ
อย่าใส่หลาย ข้าวน้อยหนึ่ง
ใส่นิดนึง
ทั้งลมมันหลายเกินเลย ห่อก็จะห่อแน่น มัดก็จะมัดแน่น
ใส่หน่อยเถอะเนาะ
ก็เฮ็ดลม
จังซี่ก็ถูกใจสำหรับคนอยากกินบักกล้วยซะแล้ว ใส่บักกล้วยเนาะ
อย่าเอาน้ำมัน เพื่อสิไปตักเอาน้ำมัน
มันขึ้นมาเองไหม ห่อใส่ได้นี่นะ แบบนี้เนาะ อ๋อ นี่แล้ว
กูก็ห่อบ่เป็นติ
ฮัดเป็นเมซี่เลื่อนพี่น้อง นี่ ได้อยู่เด้
เฮ็ดหน่อยๆ ก็มาแหน่
พี่น้อง มันคือว่า มันคือเห็ดดอกบุกแบบนี้ ตายแล้วอันนี้ มันแมนอยู่บ่ว่าสิได้อยู่พี่น้องมันสิผ่านอยู่บ่นี่ เดี๋ยวเลี้ยวยาวๆเนาะก็เห็นเนาะ อ๋อ อ๋อเหมือนกับว่า
เอามาแคบมันพี่กล้วยหันพี่เอามาพี่แนมที่บอกนี่ยายมันมีน้ำ พี่เขาใส่หลอกแคบมันนี่ แล้วก็เอากล้วยใส่
โอ้ยใส่สำนีดอก
นี่เออ
ป้าหากินใส่กว่าเวลา
แนมนี่ซ้ำนี่ อืม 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 เขาห่อเขาก็เอาแจมันเข่าไปนี่
ก็ง่ายใหญ่เปิดนะ
เอาเข้าจังซี่ บ่ต้องห่อแน่น แป้งขอบมัน อืม อืม
หาพิสูจน์ไปได้เบิ่งเบิ่งทำไมพี่น้อง ได้ได้นะคะนี่ มันสิส่งได้อยู่พี่น้องเอ้ยนี่ สิผ่านกันเป็นลูกไผ่คนอยู่บ่นี่ พอดีไปห่อมาไปห่อเขาให้แม่ย่ากินแม่ย่านั้นไล่กลับบ้านเลยเนาะ
แม้แต่เสื้อผ้าก็ยังบ่ได้ เมื่อแต่โต
พับก่อนนี่เขาก็สิพับก่อน มันต้องสวยแหละนะต้องสวยแหละ นี่ ได้แล้วได้แล้ว แล้ว นี่เขาก่อนนะให้จักสีก่อน ลงตักบาตรเพื่อให้ถือห่อเขากว่านี้ถือว่าตื่นกันเลยทีเดียว ได้ข้างหนึ่งวางไว้ก่อนเนาะ นี่ ใช่เอามา เอาสิเฮาเฮ็ดต้องเฮ็ดเป็นคู่จ้ะเฮาได้ข้างหนึ่งแล้ว ตอนแรกส่วนซาเจส่วนแม่เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดขนมมก แต่แม่ซาเจบ่เฮ็ดจ้ะเพราะว่ามันยุ่งยากเพิ่นว่า เพราะว่าห่อข้าวประดับดินเฮ็ดหลายอย่างแม่ซาเจสิเฮ็ดพาข้าวพร้อมก็เลยยุ่งยากอีก เตรียมหลายอย่างมันสิบ่ทันจ้ะ ก็เลยได้เปลี่ยนมาเฮ็ด ข้าวต้มแทนจ้ะ ต้มมัด นี่เริ่มแล้วได้
เฮ็ดน้อยๆ ยาวแต่งาม
เกิดชาติหน้าจะได้แบบคนโตน้อยๆ งามๆ ตัวเล็กน่ารัก <laughs> ก็ห่อสองข้างบ่ จั่งซี้เนาะ
บ่ บ่หอบดอก
เอาแค่อันเดียวบ่ หอบเดียวพอเนาะ นี่พี่น้อง นี่เนาะ นี่เด้ หาว่าเจอง่ายอยู่เด้ว่าไป นี่
กินเองเด้อห่อค่ะ
ห่อเฮาต้องแซ่บอยู่แล้วล่ะ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ ได้เป็นข้าวก่ำนี่ เพราะเฮาลืมน้ำผสมสีอาหาร แต่สาวจิ๋วอยากได้ครับ เป็นข้าวก่ำก็เลยแล่นเมือซะ แล่นเมือเอาน้ำมัน น้ำข้าวก่ำจ้ะ โอ้ย ของกระเด็น เก็บไว้ก่อน เอาประมาณนี้จ้ะ
ใหญ่ไปโพดลูกใบตอง เอ้า แม่จีบให้
มันโกบทางนั้นเนาะ ก็ได้เฮาตากแบบนั้นเนาะ
เดี๋ยวแห้งโพด
อันนี้เฮาตากแดดเอาเลยจ้ะ มันเลยโกบๆ ไปทาง เฮาบ่ได้ใส่ลนไฟเอา ข้อสองเลย อย่ามันออกอีกงอ แต่สร้าง
ไล่ขึ้นเทิงพุ่นแล้ว
รถไล่มันไปห้อง ไล่ลงไปห้อง
จะได้ไปนั่งเฝ้ามันได้บัดนี้
เอ้า <laughs> ลืม <laughs> มันต้องใส่อีกอันหนึ่ง มันตายแหละ เอานี่ บ่ได้บ่ได้ก็ว่าอยู่ มันคือแปลกๆ ว่ะ โอ้ ก็งาม อร่อย อยากกินข้าวต้มแม่ เขาใส่น้ำตาลพร้อมนะแม่ เพราะมันแซ่บกว่าใด
ข้าวต้มผัดอันนั้น
ต้มผัดเนี่ย ผัดไปผัดไปผัดก่อนนะ
เออ เขาเอาไปคั่วซะก่อน
เอาเหรอ แบบหวานๆ น่ะได้ แบบคนไทยก็เฮ็ดกันน่ะได้ เขาว่าแบบนั้นแซ่บกว่าได้ เขาว่า แบบมันพร้อมกินได้เลย แบบมันแซ่บเลย อันนี้แบบ มาเฮ็ดต่อจืดเป็นอันนั้นน่ะ สิใส่น้ำตาล เฮามักกินแบบนั้น เฮาหวาน เฮาโรยน้ำตาลใส่บ่แม่ เอามาโรยใส่บ่
บ่แล้ว
ให้กินแบบหวานๆ
เขาสิเฮ็ดนี่นะ เขาต้องไปคั่วให้มันสุกซะก่อน เขาก็ใส่น้ำตาลพร้อม
เฮาเฮ็ดผิดสูตรพี่น้อง เฮาเจียวใส่ข้าวแต่รอบเดียว แล้วเฮาก็ใส่อันนี้ ใส่กล้วยลงไปแล้วก็แล้วเลย เฮาบ่ได้ใส่กล้วยอีก
ใส่แบบใดก็ดี
เฮาบ่ได้ใส่ข้าวอีกจ้ะ โอ้ คนเบิ่งก็สิขัดใจอีกซะแล้วเนาะ เฮ็ดบ่เป็นก็ยังอยากเฮ็ดเนาะ โอ้ เขาบ่ได้ซ้ำกันแล้ว <laughs> ใส่โรงพยาบาลอย่าพอตกใจของเขา ขี้ร้ายโพดก็ ใส่เกี่ยวๆ ไปแบบนี้พี่น้อง ขนาดเฮ็ดบ่เป็นยังไง <laughs> ยังไปหนาไปสอนผู้อื่นอยู่ <laughs> แต่คอยเชียร์ตัวบ่รอดแล้วนะพี่น้อง มันจะไปสอนคนอื่นอยู่ เฮ็ดแนวนี้แนวนี้อยู่ บ่ได้ บ่ได้ เฮานี่ ห่อข้าว ห่อข้าวต้มมัด นี่ มัดใส่กันบัดนี้ ตอกใส่มัด รวมๆ พี่น้อง เพื่อมันอันนั้น คันบ่สุก เรียบร้อย เหลือบ่หลายจ้ะ ข้าวสิเบิดก่อน เอาไปใส่หม้อลงไปจ้ะพี่น้อง เฮาสิเตรียมต้มนะบัดนี้ ไปพี่น้อง มีแต่สิดังไฟแถวนี้ล่ะจ้ะ แล้วก็ค้างไว้ คงเคิงอยู่ดอก ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้ว ลองชิมกันจ้ะ เบิ่ง มันฮ้อนแท้ ยังบ่ค่อยสุกมันมาเนาะ ข้าวยังบ่ค่อยสุกไปเลย
สุกแล้ว
สุกแล้วดอก ข้าวต้มข้าวก่ำพี่น้อง อุ้ยแซ่บ อุ้ยแซ่บ หวานหวาน หวานหวานกล้วยจ้ะ กระตาพี่น้องบัดนี้ อ้าว โอ้ มันขอกินอีกสักอัน แซ่บดี
ชิมมึงดูของกู
เออ เบิ่งสิชิมเบิ่งอีแม่กัน แต่เบิด มันเป็นสีนี่ไปเลยนะแม่เนาะ โอ้ โอ้ ของเจ้าก็เจือนคือกันแม่ คือเป็นอันนี้
เอ้า ข้าวเฮามาก็แนวนี้แล้ว มันบ่คือเฮาอันนั้นเด้
บ่คือหยัง
บ่คือเฮาห่อข้าวสารเด้
เอา ปกติบ่เขาห่อข้าวด้วยจ้ะ
เขาห่อข้าวสาร อ๋อ พู้นแหละ บัดมันเย็น พู้นมันเหนียว
ของอีแม่
เอามาก่อนมันก็แนวนี้เนี่ย มันบ่
ของอีแม่สู้เฮาบ่ได้พี่น้อง เอ้ย เฮาก็สิใช้กับตา ก็เมือแล้วพี่น้อง เปิดเมือเฮือนก็ต้องเตรียมของลงเฮ็ดข้าวประดับดินอีก ประดับดินอีก เจ้าเจ้วก็สิเมือเลยพี่น้อง เตรียมโตกลับแล้ว เมือเฮือนเมือซานเฮาก็ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกหลายอย่างอีก ลงวัดพี่น้อง เจ้าเจ้วขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ จะกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจ้วเด้อจ้า สวัสดี สบายดีจ้า บ๊ายบาย